จ๊ะเอ๋ เอานอนนอนนอน
รอทั้งวัน
โอ้ยตาอ้วนกูเอ้ย เดี๋ยว โอ้โห
เดินมุ่งงานทั้งวันไม่มีใครเกาให้ เกาให้ไม่ถูกใจก็ยิ้มให้
เอ อนอนดู อ้วนเอ้ย
โอ้ยนมัสการกันหลวงพี่
เจริญพรสาธุอ้าวถอยกะข้างนอกก็ได้ ไหน เอ้ยมาขยับมานี่แล้ว มานี่มาตรงนี้มา ตรงนี้มา ตรงนี้มาเข้ามาเดี๋ยวมานอนลงเอ้ย โอ้ย ง่วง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 
ทั้งวันเดินทั้ง
นะ เออเดินงุนง่านเลยใช่ไหม เกือบจะไม่ทันแล้วเนี่ย จ้ะ
เดินไม่เลทไม่ได้หรอ
อะไรทั้ง2 นาที สาธุเจริญพรนะโยมทุกคนทุกท่านนะมาถึงแล้วโยมนะ เฮ้ย
หลวงพี่
เฮ้ย มือไปจกตูดมาหรือเปล่าเนี่ย
เก้าอี้ นี่
นะ มือจกตูดมาหรือเปล่า แต่อ้วนก็นี่
วันนี้ FC เยอะมาก
เนี่ย
ค่ะมาจากสมุทรปราการ
โอ้ สาธุอันนี้ลูกสาวเหรอ
ค่ะ
อ๋อ
เขาติดตามตั้งนานแล้วแต่ไม่มีโอกาสได้พามา
แล้ว อ๋อมาจากจังหวัดอะไร
สมุทรปราการค่ะ อันนู้นมาจากชลบุรีเนี่ย
อ๋อสาธุ เนาะ
วันนี้
เจริญพรสาธุ
เมื่อวานนนท์วันนี้สมุทรปราการเยอะ
ไหนกินอะไรมาเว้ยติดปากติดอะไรเลยเอ
สิ่ง้ไม่อยู่กินหลายอย่าง
ย นี่อ๋อ
ผัดผักในผัดซีอิ๊ว
ติดตามจ๋อมาตั้ง3 ปี
อ๋อติดตามจากว่า3 ปีสาธุ
ค่ะ ติดตามตั้งแต่เฟซเก่าหนูน่ะจนมาได้ข่าวหนูก็เลยตามมา
อ๋อสาธุสาธุ นึกว่าจะมาไม่ทันจ๋อซะแล้ว
วันนี้หรอ FC เยอะมาก
โอ้มาดูพระอาจารย์มาแล้วก็ออกมานั่งหาแล้วเมื่อกี้เข้าไปหลับไปนอน ไม่ได้หยอกล้อเลย
ไข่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 เนี่ย ร้อนไหม ร้อนไหมลูก
ทำไหม
เป่าให้ ร้อนไหม
ไม่
รู้นะว่าใครมาหา แกบอกว่าหลวงพ่อมาแล้วหลวงพ่อมาแล้ว ตา
โอ้ยง่วงง่วงง่วง
รอเกามาตั้งวัน
เงามาหาเลยนะ
วันนี้ไม่ตกอารมณ์ใครเลย
เหรอ
เดินทั้งวันเลย
อ๋อ งุนงานเลย
ไม่เหมือนเมื่อวานนิ่งสงบ
ไหน
แล้วมาหาเลยไงนางออกมาหาเลย
นอนสบายเลยเว้ย
รอถ่ายรูปก็หลบอยู่แต่ในถ้ำ
เหรอ
ไม่ออกมาให้ถ่ายรูปเลย ในถ้ำ
รอพ่อลูก จอยจ๋อ นี่ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยมาเล่นกับท่านประธานจ๋อ เกาไข่เกาไข่ เกาไข่ตะอ้วน มันตากแดดไปร้อนไหมเนี่ย <laughs> นอนอาบแดดนะ
อันนี้ก็ทักทายดี
<laughs> ร้องทั้งวัน
ทักทายทั้งวันเลย
เจริญพรญาติโยมทุกท่านนะ นี่นอนสบายสบาย
รู้เรื่องมากเลยอ่ะ
นะญาติโยมทุกคนทุกท่านนะนึกว่าจะมาไม่ทันคุณโยม
ใจ
นะนึกว่ามาไม่ทันนะ
มาอยู่นานเกิน ให้กลับได้แล้วสงสารเลย
<laughs>
ที่เราเห็นอย่างนี้สงสารเนาะให้กลับแบบให้แบบ จะให้เขาไปอยู่ที่ของเขาที่เขาเคยอยู่ที่เขามีความสุขของเขาไม่ใช่แบบ หน้าหงอยๆอย่างนี้มาเจออย่างนี้มันก็ เนาะ
ใช่
หนูนี่นะหนูนี่น้ำตาไหลกับพระอาจารย์เลยนะหนูจนแฟนหนูบอกว่าเธอเป็นอะไรจากไหนร้องกลับมาตา เธอไปทำงานทำการแล้ววันนึงเธอนอนร้อง
เหมือนใจเลย ตั้งแต่เช้าเลย
หนูก็ซีรีส์จีนหนูหลบไปก่อนนะตอนนี้คือตอนนี้หนูติดตามเรื่องนี้ก่อนซีรีส์จ๋อหนูดูซีรีส์จ๋อก่อนตอนนี้ซีรีส์จีนหนูไม่รู้ว่าถึงไหนตอนไหนตอนนี้ลืมหมด
เป็นไงบ้าง ทำไมวันนี้เดินไม่หยุดเลยเหรอลูก เป็นยังไง คันตรงไหนคันตรงนี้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  เกาให้เกาให้ เฟี้ยงหาย หายคันละ เอ้ยอ้วนเอ้ย มาแบบพาร์ทฟาสต์เดอะฟาส
โอ้ยรถเยอะมากเลยจากกรุงเทพมาเยอะมากเลย โอนกระวายแล้วกินข้าววันนี้
ไหน เปื้อนมาเลย
ดูมือแบบ
ดมไม่เหม็น
มา
เดี๋ยวนะ
อะไรนะ
ไม่เหม็นอ่ะ
อาจารย์จำยังไม่เห็นแต่มือซ้ายรู้สึกมันจับก้นอยู่
เออ ไม่ถึง5 นาทีนี่เอง
ไม่เหม็นอ่ะ
นิ้วกลางอ่ะนิ้วกลาง
ต้องเลียด้วย ใช่ไหมใช่ขี้ไหม
อ๋อ
นี่มันยังไงบ้าง
ไม่ได้ มันดูดไปแล้ว
มันจกตูดมันแล้วมันดมก่อนแล้วมันคงให้พระอาจารย์
โอ้ยวันนี้มันเลียมันชิน
เอาเล็บน่ะไปขูดเงี้ยไปหมดเลยเนาะ
แล้วมันก็มันฉี่
มันดูดไปแล้ว
มันชินไปแล้ว ยังนั่ง
ทีหลังยื่นนิ้วไปให้แม่ก็ดูดนะลูกนะ เวลาเปื้อนขี้
วันนี้ยิ้มหมดทุกคน วันนี้แจกยิ้มหมดทุกคน
นอนสบายสบาย
งุนงิดไง หิวก็หิวอยากกินก็อยากกินงุนงิดก็หยุดหงิด
ไม่ทัน
เดินรอบเลย
มัวแต่ไปซื้อหญ้านั่นแหละ
แล้วซื้อไหมได้ไหม
อาจารย์ จอดซื้อหญ้าไงซื้อกล้วยไม้ไงไปประดับไง
จะไปประดับกรงจอ ซื้อกล้วยไม้1,000 กว่าบาท ฮะ เขาเรียกแถวไหนน่าจะนั่นแหละ
95
ของ15ที่ขายเยอะๆ
คาดว่าเมื่อคืนเขาคงไม่ได้นอนด้วยแหละเพราะว่าไอ้ลิงตัวนั้นน่ะมันต้องจับได้เมื่อเช้าเขาเอากรงวางไว้เนี่ยลิงหลุดลิงที่ไอ้ตัวที่หลุด
สบายสบายนอน
ลิงเขาคงกลัว
ต้องให้จานเอกเข้ามานอนกับจ๋อ
นี่ไง
ธรรมะวาไรตี้
ดูอยู่นะดูอยู่
หลับแล้ว
บอกบอยแค่นี้
หลับแล้วนอนหลับแล้ว
มี FC เพิ่มอีกคนนึงนะเนี่ย
นะ
ต้องตื่นมา
เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ 1,134 ท่านสาธุโยม นะครับนี่ก็นึกว่าจะมาไม่ทันแล้วโยม นึกว่าจะมาไม่ทันพระประธานจ๋อแล้ว แต่ก็ยังทันอยู่
สงบนิ่งเลยทีนี้
คืนนี้กลับไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ
นอนอีกเหรอ
ค่ะ
โอ้โห
ตอบไม่ต้องคิดยังไงคะ
มายกพี่หญิงก็ติดผ่าตัดเหรอ
ค่ะบ่ายตอนแรกเช้าแล้วน้องหญิงบอกว่าเลื่อนเป็นบ่าย
อ๋อ
ร้องทางน้ำ
ต้องให้ยกพี่หญิงผ่าตัดจ๋อจะได้พร้อมๆคุณดีๆ <laughs>
น้องพี่
เห็นไหม
เข้าไปนอนกระจอด้วยก่อนนอน
เสียงหัวเราะ
เดี๋ยวที่วาไรตี้ดูตอนเย็น
รอนะรอเวลานี้เวลาเดียว
อีกคนเมื่อกี้เลยก็เขารอการเกาอยู่ไง ก็บอกแล้วเดี๋ยวสงบนิ่งให้พระอาจารย์มาก่อน เราได้แป๊บๆเขาก็เดินอย่างเงี้ยเกาได้ไม่นาน
นั่งที่หนึ่งไม่ถึงนาที
ลุก
เหรอ
ลุก
อ๋อ
กินของก็กินแบบหงุดหงิดอ่ะ
เหรอ
กินนิดนึงแล้วก็ไม่กินหงุดหงิดอะแบบ
เหรอ
น่ะน่ะน่ะยังเห็นต่อ
เออท่าตากไข่ชอบจังเลยเฮ้ยท่าตากไข่นี่
ถ้าไม่ได้เกากระวนกระวายอย่างเงี้ยทั้งวันแหละ
เข้าไปดอกขับรถจะ คอแรงเลยต่อให้คอต่อ เรื่องนี้ไปนครปฐม ไปสระบุรีไปนครปฐม
คุณจิ๋มเป็นทำอะไรอ่ะ
น้ำแข็งหมด
น้ำแข็งใส่ขวด
วันนี้ละลายไวมากเลย
อากาศมันร้อนไง
ไม่ไปสระบุรีแล้วไปนครปฐมแล้วค่อยยิงต่อ
วันนี้ละลายแบบ อะไรสุดเลย
ตูด
วันนี้ร้อนมาก
ขี้ด้วยเหรอลูก
วันนี้ใส่
ขี้ไหมไข่แล้วเหรอ
นิดนึงนิดหนึ่งเมื่อเช้า
ขี้แตกเหรอ จอขี้แตกเหรอ เอ๊ะมันเหม็นไหมตูดนี่
พระอาจารย์
แต้มใส่แล้ว จ้าจ้าเจริญพรนะ อ๋อ
ไปตรงนี้ได้ไหมฮะ
ทางนี้ก็ได้นะ
เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้
โทษทีนะครับมาตั้งแต่ต้นนะครับ
จ้า จะ อนุโมทนาสาธุด้วยนะเจริญพรสาธุเจริญพร
เดี๋ยวจ๋อก็ได้กลับเลยครับ
จ้าสาธุสาธุเป็นกำลังใจช่วยกันเนาะจ้าสาธุ
เราไปใช้ไฟฟ้าอะไร มีมอเตอร์ไซค์น้ำมันกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนาะแล้วก็
เดี๋ยวพรุ่งนี้เลิก
โยมพี่หนึ่งไปสอยดาวนะ อ๋อมี จักรยานไฟฟ้า2 คัน นะ ตู้เย็นประมาณ4 เครื่องเครื่องซักผ้า 4-5 เครื่อง ทีวีก็ตั้ง
รางวัลใหญ่คือประธานจ๋อ
สอยดาว จ้ะ เอาประธานจ๋อผูกโบเนาะ ใครได้รับไปเลี้ยงเลย
ดูเขานอนดีเหมือน เนาะ
แล้วไม่งานบุญด้วย
ไหน
สงบนิ่ง
มาอ้วนมาอ้วนมาอ้วนอ้วนไม่อ้วน
ไม่ได้เกาฟุ้งซ่านเดินทั้งวันแหละ หงุดหงิดด้วยยิ้มให้ทั้งวันร้อน
นะ
ไม่เอาใครยิ้มตลอด
นอนแล้วร้อนด้วยเนาะ
ร้อน
นั่นดิ
กินน้ำแข็งไปหลายก้อนแล้ว
เหรอ
เดี๋ยวจ่ายค่าน้ำแข็งมาด้วยนะคะ
นี่วันที่นี่
พอดีเขา ห้ามปูกระเบื้องห้ามลาดปูนทีนี้บ้านจ๋อก็เลยจะเป็นไม้กับหญ้าก็จะปลูกหญ้าเอานั่นดิ
ค่ะ เห็นด้วยค่ะตอนแรกใครบอกว่า อะไรนะให้ปูกระเบื้องทีนี้โยมเมื่อกี้ว่าถ้าปูกระเบื้องมันจะลื่นหนึ่ง
จะปลูก โอ้เขา ไม่ได้ ใช่มันลื่นด้วยอะไรด้วย ต้องให้เขาได้เดินดิน
แล้วมันก็จะมีกลิ่น
ก็จะมีบางส่วนที่ต้องเดินดินแล้วก็มีหญ้า
มีกลิ่นเหมือนที่เนี้ยเวลาฉีดน้ำ
จ้ะ
มันไปไหนไม่ได้แต่ถ้าเป็นหญ้าบางทีจอก็ลื่น
ไหนลุกนั่งแล้ว
ไม่ได้
จ้ะ เฮ้ย นั่งไม่ได้เหรอ <laughs> นั่งไม่ได้เลยใช่ไหมโอ้ย
ชอบท่านั้น
<laughs> นี่ <laughs> จุ๊บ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 
ชอบท่านั้น
<laughs> ท่าตากไข่ เอ้ย
อะไรไม่เป็นไรวันนี้อารมณ์ไม่ดีเดินโตนกระวายเดิน
หงุดหงิดทั้งวัน
ร้อนมัน
ร้อนไง
ก็คงไม่ได้นอนแน่เมื่อคืนอ่ะ ไอ้ลิงตัวที่หลุดแล้วเขาต้องจับได้เมื่อเช้าเนี่ย
ดื้อเว้ยดื้อก็เว้ย
คงจะมาเอาอาหารให้คน ใช่คงจะมาฉก
ใช่เขาก็หิวอะเนาะเขาก็มา
ไม่ใช่ คือลิงด้วยกันไม่เคยเห็นลิงไงแต่เกิดมาเป็นลิงไม่เคยเห็นลิง
มันน่าจะมาเอา
ไม่รู้จักลิง
เออเพราะว่าเขาทิ้งอาหารให้จ่อไว้ทั้งคืนไงเขาไม่ได้เก็บไง
อาหารเนี่ย
แล้วนี่
แล้วมันหิว
มันเหมือนบ้านเขาถิ่นเขาเขาก็หวง
นั่นแหละ คงจะมาเขย่ากรงเขาแหละ
ไปหวงทำไมตัวเองไม่กินเนาะ
นะ เออ
เจ้าไม่ได้นอนไง
ผิดกับเมื่อวานเลย
เมื่อวานเรียบร้อยอารมณ์ดีตาใสแป้ววัน
อากาศร้อนด้วย วันนี้จะพาไปบอก
วันนี้หงุดหงิดอย่างเดียวเลย
ก็คือที่
ไม่ให้ มันก็นิ่งแต่นิ่งคืนเดียวแป๊บเดียว ช่วงเช้าเมื่อเช้าก็เกาให้เขาอยู่ก็นิ่งอยู่ พอสาย
ไหนดูฟันดิ
ก็ร้อน
เย้ ฟันมีหน่อยหนึ่งเว้ย
แล้ววันนี้มาสายด้วยงอน
ฟันมีหน่อยหนึ่งเว้ย
มาสายครึ่งชั่วโมงใช่ไหมวันนี้เรามาสาย
มาทำอะไรกัน เออ
มาถ่ายคลิปกับอาจารย์
เออ
โอ้ยวิ่งเมื่อวานมาถึง9:30วันนี้ถึง10 โมงงอน
คืนนี้นอนนี่ไหมนี่
นอน
นั่นแหละอยู่สักอาทิตย์หนึ่งก่อน
นั่นแหละยันจอกับบ้านแหละ
หาซื้อที่นี่แหละ
ที่หนึ่งเสนอขายที่
มีที่ไหนก็จนเขาลดราคาให้นะโอ้โห
เช่าโรงแรมที่เขาลดราคาให้แน่นอนนะ
ไม่ต้องต่อเลยอ่ะ
ใช่ จาก 1,500 1,200เหลือ 1,000อ่ะ
แล้ว
อยู่พอจะได้จ่ายตังค์พันเดียว
เนาะ ลดให้ 1,000 โดยที่เราไม่ต้องต่อ
นั่นแหละบอกยมเป็นหนึ่งเอา ซื้อที สักสองงานก็ได้เนาะ
เหมือนที่ที่พี่แพง
ไข่ไข่วะ ไข่ไข่วะโอ้ยไข่หอยเลย
เจ้าของรีสอร์ทเก็บมะปรางมาให้ด้วยนะเมื่อเช้าให้ฟรีด้วย
ไอ้ลูกเอ้ย อู้ร้อนจริงนะ
ร้อนจะอบ
นั่งอย่างร้อนนะเนี่ย
ร้อนมาก
แล้วพระต้องห่มอย่างนี้นะโอ้
ไม่ให้พระอาจารย์กันแดดส่องด้านหลังพระอาจารย์ด้วยเนี่ย
โหยิ่งร้อน ใช่
เป็นไรหรอกเดี๋ยวขาว
บอกแล้วเมื่อวานไม่ยอมให้ลงมาที่ ติดแอร์ ข้างเคียงก็ไม่โดน
แต่มีโยมแม่นั่นน่ะ
ออกอายุ
ใช
พระอาจาร่ย์อ่ะ
เขาซื้อกันห้า4554กัน
ออกอายุกับอาจารย์
เขาได้กัน
มีบุญแต่กรรมมาบังนะพวกเรา
<laughs>
ไม่ลุกมั่ง
นอนสบายนอนตากไข่ อ่ะลองนั่งดิลูก นั่งดิ ตะแคงเงี้ย
เอ้ยมือเป็นไรอ่ะอะไรติดมืออะไรติดมือแก
เล่นดีๆเล่นดีๆยัง ทำไม
ลูกนั่งสิลูกนั่งนี่มา ร้อนละ <laughs> ตากแดด
ลุกแล้วลุกแล้ว ลุกแล้วลุกแล้ว
ไป จ๋อ
มาวันนี้มา เดี๋ยวนี่ทางนี้ <laughs> โอ้โหนะ เอาโคงตูดให้เว้ย
หนุนหนัง
ไปโคงตูดให้อย่างงี้ อ่ะมาเริ่มลุกมานั่งทางนี้ดีๆ
หนุนตักพระอาจารย์เลยลูก จ๋อจ๋อหนุนตักเลย
เอา ฮะ อันนี้มา
เดี๋ยวก็ลุกเอ๊ะทำไมไม่เกาเลยทีเนาะ ทำไมช้าจังเลยทำไมอาจารย์หันมอง
นี่ทางนี้เด้อ
ทำไมไม่เกาสักทีเนาะ
ทางนี้ เอ๊ะไม่เกาให้ คันตูดคันตูด ไม่ต้องมาเกาตูดแล้วโอ้โห ไอ้อ้วนเอ้ย สบายสบายเลย เอ้ย
รอเกา ลุก นั่นกระจ๋อลุกจ๋อ
โอ้หางใหญ่จังเลยหางใหญ่จังเลย
ใช่ไหมเตรียมกลับใช่ไหม
รับแล้ว เอาฟิน
สบายสบาย
โอ้ข้าวต้มมีกระดูกนะ
นอนสบายสบายนะจอเนาะ
คุณแดงเดินไม่ทันข้าวอย่างนี้ใครจะอยู่ได้ไงวะ
ก็แป๊บเดียวก็จะ 3:30 แล้วเนี่ย กี่โมงเนี่ย
21 นาทีแล้ว
โอ้โห นะ ก็จะอยู่ได้แค่ 3:30 นะคุณโยมนะอีกไม่ถึง10 นาทีก็จะต้องออกละเพราะว่าเดี๋ยวเขา เป็นกฎที่นี่นะเข้าก่อน บ่าย 3 คุณโยมแต่สามารถอยู่ต่อได้จนถึง บ่าย 3:30 นะ เอ้ยอ้วนเอ้ย
เดี๋ยวลูกมันอยู่ตรงนี้อ๋อ
นอนสบายสบาย
นิดสองแน่
อ้วนเอ้ย
เมื่อคืนทำไม
น่ะ
พระอาจารย์เห็นแล้วเมื่อเช้า
เห็นไหม
ฮะ
โยมจิ๋มอะ โยมพี่ไม่ได้นอนกันเลยเขาถ่ายคลิปแอบถ่ายคลิป
อ๋อ
นอนกลน
ถามว่าเพื่อนมาไหว
แล้วพอ
เพื่อนเลยไม่กล้าหลับใช่ไหม
ถ่ายโยมไปไหนแล้วเราไม่กล้านอนอยู่เนี่ย
เออ
เขานอนด้วยกันไง
เขาไม่นอน
เออ
นอนด้วยกันบนเตียง
เมื่อคืนเขาไม่นอนอ่ะ
แม่ถ่ายคลิปเรานอนโก
แค่เกาหัวให้
ฮะ
ยืนให้อ่ะ
เขารู้
เฮ้ยน่ารัก
ฮะ ยังไง เอ้ยเก่ามากพอดีดักจ้า
รอเกาทั้งวัน
นอน อ้วนเอ้ยอยากกลับวัดได้ยังหรอก อยากกลับวัดได้ยัง ยังมีหลายคนเลยนะส่งมาดีใจด้วยพระอาจารย์จ๋อจะกลับวัดแล้วอยู่นั่นแหละ
ข่าวเทียมเยอะ
นั่นเด้
อาจารย์คนเมื่อกี้เขาอยู่เพจอะไรนะ ชมรมรักสัตว์
เห็น
เขาช่วยเราไหมหรือว่าเขาเอาคลิปของเราไปหาผลประโยชน์เนี่ย
ไหนลูกอ้วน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  อ้วนอ้วนอ้วน เขาก็ช่วยนี่แหละช่วยให้จ๋อกลับนะ
พยายามเอาข้อมูล
ไหน ตักละ นั่งแล้วเว้ยนั่งแล้วเว้ยเอา เอา ได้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 
นะ โอ้โหลีลาแล้วกันนะจะ
นั่นเด กว่าจะนั่นได้เขา ไหนนอนแล้ว นอนนะ
ลีลา
เอา เอ๊ะถ้าคุณนอนนี่จะเสียทรงเสียฟอร์ม
เอายังไงจะนอนไม่นอนดีนะ เอายังไงลูก
ไหน
เอาไง
เอาไหม
อันไหนเอาละ
เก่งกันเก่งเลย
เก็บทรง
นะอ้วนนะนะ
สุดท้ายก็หนุนเห็นไหมบอกแล้ว
คนเก่งคนเก่งนี่เว้ย เล่นตัวนิดนึง นั่นดิ
เอานี่ขึ้นไป
อ้วนเลย คืนนอนหลับไหมลูกยุงกัดไหม ยุงกัดไหมถ้ายุงกัดหนูก็ปีนขึ้นข้างบนเด้อนอนตรงไหนข้างบนได้ ห่วงยางกระโดดไม่ถึงนี่แหละ ห่วงยางมันอยู่สูงจ๋อกระโดดไม่ถึง <laughs> เสียงนกลูก นก นะ จับจับจ๋อครับ นะ จับครับเห็นไหมนกเรียกจ๋อนะโอ้ย นั่งเลย นั่งน่ารักน่ารักนะ ท่านประธานจ๋อ ไหน นั่งพิงอยู่กันอย่างคนแก่ไปนั่งกระเท้าแขนเว้ยโอ้ยนั่งกระเท้าแขนจะด้วย เหมือนคนแก่เลย เหมือนคนแก่เลย นั่งเหมือนคนแก่
ขาไปให้ข้ามหน่อย
นั่งกระเท้าขาน่ะโอ้ยอ้วนกลัวอ้วนกลัว
หมดรอบแล้วจ๋อ
หมดรอบแล้วจอ ขออีกสัก3
เราต่อไปใคร
นาที ใจเย็นๆ
แม็กไปไหนเนี่ย
รอบต่อไปเดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้เช้า
ไหนมานี่มา
คือทำให้ลูกชายยังไม่ได้นอนเมื่อคืน
วันนี้มา
ผมไม่ได้ทาน
แล้วจับยังไงถึงได้
กำกับครับ
อ๋อ
วันนี้มันเลยอารมณ์ไม่ดีเลยอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเขาเหงา แล้วถึงที่เช้าเลยแต่เราก็
ทำไมหรอก เมื่อคืนนอนหลับป่ะ
ร้องไห้ร้องไห้
กินข้าวอิ่มไหม หิวทุเรียนป่ะ
ร้อง
เดี๋ยว รอทุเรียน เอาไปกินที่วัด
ไม่ได้ถ่ายลงไม่ช้าถ่าย ขยาย ขยาย นี่เราก็ได้อยู่
นั่งสบายสบาย ตกใจ ตกใจเฉยๆตกใจ ไอเราเนี่ยตกใจดำ ก็นั่งอยู่ดีๆ หัน ไอ้อ้วนเอ้ย ก็จะประมาณนี้
เขาเห็นเข้ามาเขาเลยหันมองพระอาจารย์
เราก็ตกใจเหมือนกันอยู่ดีๆหันมามองเราโอ้ยอ้วน
คงมองว่าเดี๋ยวพ่อต้องไปแล้วหรือเปล่า
แบ็คไปไหนเลย
ไงล่ะ
จ่อขึ้นได้ปะ
ได้แล้วสี่ห้าลูกเดี๋ยวทำคลิป
นั่งสบายสบาย
เดี๋ยวไว้เวลาราตรีสวัสดิ์วันนี้ไงเอาเข้า
นั่งใหญ่
จ๋อ
พอแล้วคราวนี้พอไปก่อนนะ อึ๊บ
เดี๋ยวดึงกระบง
ให้ดึงแล้วคราวนี้
ไม่มองไม่มองไม่อยากมองภาพนี้ตรงหาเมินหน้าหนีไม่อยากมองภาพลาจาก
ก็ จะ กลับก่อนนะโยมนะ ขอไปก่อนนะลูกนะ รอตรงนั้นเลยอ่ะ
เวลาแล้วลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามา
ขอหยุดการไลฟ์สดไปนี้นะโยมนะเจริญพร
ไม่สน